สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเล่นแอปหาคู่อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ เพื่อให้ไม่นกนะไม่ตลกนะครับ ไม่เจอสแกมเมอร์ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียใจเสียความรู้สึกนะครับ ไม่ต้องเจอคนมาให้หาย แล้วก็ได้ พบเจอคนที่เราต้องการนะครับนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมขอ disclaimer ไว้ก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ว่าจะเป็นถูกต้องสำหรับทุกท่านเสมอไปแน่นอนครับว่าบางท่านฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ตรงไม่ใช่ไม่จริง อันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับนะก็วันนี้ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะผมจะมา recap ให้ฟังก่อนว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้เราได้เล่นแอปหาคู่อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ อย่างแรกก่อนเลยนะฮะอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องแอปหาคู่ครับ อย่างแรกเนี่ยผม อยากให้ทุกคนเนี่ย ปรับทัศนคติก่อนที่จะเล่นนะครับ คือคนเราสมัยนี้ พอเราฟังข่าวดูข่าวที่มันไม่ดีเกี่ยวกับแอปหาคู่เนี่ยเราก็จะมีความอคติ ถูกไหมครับ เราจะมีความอคติมีปมมีกำแพงกับแอปหาคู่ เราจะไม่ค่อยเชื่อว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมันจะมีคนดีๆ มีรักดีๆอยู่จริงๆ ดังนั้นอยากจะให้ปรับก่อนว่า เราอย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นครับ ให้เราเปิดใจเล่น ด้วยใจที่เป็นกลางนะครับ คือไม่บวกและไม่ลบ ให้เราได้เจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีจริงๆก่อน ได้เจอคนไม่ดีจริงๆก่อน คุณค่อยคิดลบ คุณค่อยกลัว คุณค่อยระแวง คุณค่อยมีกำแพงกับเขา แต่ถ้าคุณได้เจอคนดีๆ คุณก็ต้องเปิดใจให้เขาครับ ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกดีจังเลยที่ได้คุยกันที่ได้แมทช์กับคุณ อะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้คือข้อแรกนะครับจำไว้สำคัญมากๆเลยนะฮะเรื่องทัศนคติในการเล่นแอปหาคู่ ใครที่เจอเหตุการณ์อะไรไม่ดีมาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนเก่าหรือคนคุยเก่า หรือเขาจะหวังเรื่องบนเตียง เขาจะทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจอะไรก็แล้วแต่ อยากจะให้ลืมนะครับ ต้อง move on ก่อน ถ้ายังไม่ move on ยังไม่ลืม ผมไม่แนะนำให้คุณเล่นแอปหาคู่ครับ ลบทิ้งได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่อยากลบทิ้ง ก็ไม่ต้องเปิดเล่นครับ เพราะถ้าคุณยังฝืนเล่นในขณะที่คุณยังไม่พร้อมเนี่ย คุณจะทำให้คนอื่นเสียเวลา นะครับ ดังนั้นอยากให้เกียรติเวลาของกันและกันด้วย อย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่จริงจัง อย่าไปคิดแทนคนอื่นว่า เฮ้ยเขาคงมาเล่นแบบชิลๆเล่นๆ ไม่จริงจังไม่ซีเรียสหรอก อย่าคิดแบบนั้นครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาตั้งใจอยากมาหาแฟน อยากมาหาคู่จริงๆนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อเราโหลดแอปหาคู่มาเล่นแล้วนะครับ แอปไหนก็แล้วแต่นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นแอปแอปหนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ เมื่อเราเล่นแอปหาคู่แอปไหนก็แล้วแต่ ผมมั่นใจว่า basic function ของทุกแอปบนโลกใบนี้นะครับ จะเหมือนกันก็คือว่า 1 นะครับแอปจะบังคับให้คุณต้องอัปโหลดรูปภาพ ถูกไหมครับ อย่างน้อย 1 รูป 2 รูป 3 รูปอะไรก็แล้วแต่ รูปภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ มากมากกอไก่ล้านตัว ผมเจอหลายคนมากที่ชอบอัพรูปภาพอะไรก็ไม่รู้ รูปหมา รูปแมว รูปอาหาร รูปวิวทิวทัศน์ หรือมีตัวเองติดอยู่ในรูปก็จริงแต่ไม่ชัดเลย หันข้าง หันหลัง โชว์วิว หรืออะไรแบบนี้ ใครที่ฟังอยู่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้เลิก นะครับ เปลี่ยนรูปครับ ถ้าคุณไม่อยากเปิดเผยตัวตน คุณไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่นแอปหาคู่ครับ อยู่คนเดียว ไปเที่ยวกับเพื่อน นะครับ เราต้องอย่าเอา อีโก้ของเราเองเนี่ย มาเป็นที่ตั้ง การที่คุณไม่ยอมเปิดเผยอะไรของตัวเองให้คนอื่นรู้เลย แต่คุณอยากรู้ของคนอื่นทุกอย่าง อยากเห็นของคนอื่นหมดเลยเนี่ย มันแฟร์ตรงไหนครับ อันนี้มันไม่แฟร์นะครับ ดังนั้นรูปภาพสำคัญมากนะครับ เลือกรูปภาพที่บ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองนะครับถ้าเราเป็นคนชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ปาร์ตี้ชอบดื่ม ก็ลงรูปให้มันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของเรา เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณไม่ชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวกลางคืน แต่คุณชอบเที่ยวคาเฟ่เที่ยวธรรมชาติ ทะเลภูเขา เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องลงรูปให้ รูปแรกเนี่ยมันสื่อถึงไลฟ์สไตล์สื่อถึงข้อความนะครับ ถ้าใครทำงานอยู่ในสาย marketing หรือว่า branding เนี่ยจะเข้าใจผมทันทีเลยว่า รูปแรกเนี่ยสำคัญมากนะครับ มันคือ branding ของตัวคุณเองเลยนะครับ ต่อมาครับ นอกจากรูปภาพแล้วที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การใส่ biography นะครับ หรือว่าข้อมูลส่วนตัวในโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าในแอปหาคู่แอปไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยต้องใส่ข้อมูลส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุส่วนสูงนะครับ การศึกษา หน้าที่การงานนะครับ งานอดิเรกนะครับ หรือ ใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ hobby อะไรก็แล้วแต่นะครับ พยายามใส่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะใส่ได้ ใส่ให้มากที่สุดและใส่ให้ตรงที่สุดนะครับ อย่า fake อย่าฝืนนะครับ ใส่ไปเลยครับ และเวลาเขียนโปรไฟล์นะครับ หรือเขียน status ที่เราเรียกกันก็แล้วแต่เนี่ย พยายามอย่าเขียนโดยที่นึกถึงคนเก่าในอดีตที่คุณเจอมา ผมเจอหลายคนมากเลยครับ เวลาเขียนโปรไฟล์ เขียนใต้รูปภาพตัวเองเนี่ย ชอบเขียนเหมือนกับ เก็บกดจากคนเก่า นะครับ แล้วก็มาระบาย ในโปรไฟล์ตัวเอง เพื่อหวังว่าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตเนี่ย จะไม่เป็นแบบคนนั้นอีก คุณไม่มีทางครับ คุณไม่มีทางที่จะไปบังคับให้คนใหม่ๆเขา เป็นหรือไม่เป็นแบบที่คุณต้องการได้นะครับ แต่คุณสามารถเลือกคนที่ เข้าใจนะครับเลือกคนที่น่าจะเข้ากันได้ความคิดทัศนคติไลฟ์สไตล์อะไรใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ นะครับเมื่อเราเขียนโปรไฟล์แล้วอย่าลืมอ่านโปรไฟล์ของฝ่ายตรงข้ามทุกคนทุกครั้งที่ปัดนะครับผมเจอหลายคนมากเล่นแอปหาคู่แล้ว ชอบเข้าไปปุ๊บ กดขวารัวๆปัดมั่วๆถ้าคุณเป็นคนแบบนี้คุณคือคนที่ปัดมั่วครับ คุณปัดมั่วครับ คนที่ตั้งใจเล่นจริงจังนะครับคือคนที่ตั้งใจอ่าน โปรไฟล์ทุกคน นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะว่าเป็นยังไงเนี่ยฮะ นะครับผมก็จะเลื่อนดูแบบนี้ก่อนอย่างเงี้ยผมเห็นเขาแล้วว่าเขาเป็น ENFJ นะเป็นคนโรแมนติกนะชอบแมวนะสูง171นะ นู่นนี่นั่นดื่มไม่ดื่มอะไรยังไงสูบไม่สูบอะไรยังไงผมค่อยกด นะครับต่อมาผมก็ดูบ้างคนนี้น้องคนนี้น่ารักจังเลยสูง165เป็น มี MBTI ยังไงออกกำลังกายไหมชอบ value ตรงไหนนะครับในการหาคู่นะครับนี่ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อมาครับนี่อีกตัวอย่างหนึ่งครับสมมติว่าถ้าเรา อ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเฉยๆอะไม่ได้รู้สึกอะไร เราก็สามารถกดผ่าน ได้นะครับอย่าฝืนตัวเองว่าต้องกด ไลค์ตลอดนะครับ นะครับอันนี้ชอบแมวเหมือนกันนะครับน่ารักด้วยนะเรียนที่ไหนทำงานอะไรยังไงเคยแต่งงานไหมอะไรยังไงนี่ครับเป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างของการ swipe ที่ถูกต้องนะครับนะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ผมมาแค่นี้ละก่อนแล้วกันเนาะเป็นยั่วน้ำลายนะครับใครที่ฟังแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมช่วยคอมเมนต์นะครับว่าอยากรู้อยากฟังอะไรต่อแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยผมก็จะมาอธิบายอย่างลงลึกแบบนี้นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ